สวัสดีครับ
คุณณัฐกิจหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
งั้นเริ่มกันเลยดีกว่า
ทำไมคุณถึงสนใจโครงการนี้เหรอครับ
เพราะว่า
จริงๆ แล้วชีวิตวัยเด็กของผมก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก
นี่แม่เราซื้อของเล่นให้จากญี่ปุ่นด้วยแหละ
เนาะ
ใช่ น่ารักไหม นี่ลองเดาดูสิว่าจะได้สีอะไร
สีชมพู
เฮ้ย เราได้สีเขียว น่ารักเนาะ เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันนะ น่ารักเนาะ
ของเล่นก็ไม่มีเหมือนคนอื่นเขา ได้แต่มอง วันๆ ก็เจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ มาคิดคิดดูแล้วก็คิดสงสัยว่าทำไมชีวิตถึงไม่ยุติธรรม
เอาเว้ยเอาเว้ย
นายมีกลุ่มยัง
อ๋อมีแล้ว
เอ้าแล้วคนอื่นไปไหนหมดล่ะทำไมเราเหลือคนเดียว
ก็ เนี่ย
เอาถึงเปิ้ลเปิ้ล
มา
นายทำไมไม่ช่วยเพื่อนทำงาน
คุณเห็นเล่าผมทำอะไรอยู่มันทำของมันคนเดียวได้อะให้มันทำไปดิไอเนี่ย เก่งนะนี่ให้มันทำไปดิคนเดียวอะ
ครูครับเพื่อนไม่ช่วยทำงาน
เธอก็ปล่อยเขาสิเขาทำเขาเองได้ ปล่อยเขาเลยไม่ต้องยุ่งกับเขาปล่อยเขา
ครูครับแต่อย่างนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับ
เออเธอก็หยุดพูดสิก็พูดมากหักคะแนนนะ
นายเดี๋ยวเราช่วย โอเค
แต่ผมก็ไม่เคยเก็บมาเป็นข้ออ้างหรอก ผมก็แค่ทำอะไรให้มันดีขึ้น เท่าที่ผมจะทำได้ ช่วยเหลือคนเท่าที่ผมจะทำได้
ขอบคุณนะครับที่ให้ผมยืมตังค์เดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวผมคืนตังค์ให้นะครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มี
ยืมหน่อยเอา
ไม่มี
เอาแน่ใจว่าไม่มีอ่ะ
ไม่
คนเจอเอาหมดนะคนเจอเอาหมด
ไม่มีกูบอกว่าไม่มี
เอาเฮ้ย ใช่เรื่องไหมเนี่ยใช่เรื่องไหม
ยุ่งทำไมอ่ะ
เออยุ่งอะไรแล้วเรายุ่งอะไร
ทำแบบนี้ไม่ได้
เรายุ่งอะไรเฮ้ยเงียบไปยุ่งอะไร ยุ่งอะไรอยากโดนไหม
เพราะไม่ได้อยากให้ใคร มาเจอแบบผม
นายเป็นไรอ่ะนายเป็นไรเปล่า นาย ครูครับผมมีคลิปจะมาให้ดูครับเป็นคลิปเด็กทะเลาะกันนะครับ
มีอะไร ไหนไปดูที่ เอามา มอไหนนี่
ป
มอปลายตีกัน
ใช่ครับ
วันนี้หรือเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อวานครับ
เอาโอเคเดี๋ยวครูตามงั้นเดี๋ยวส่งรูปให้กูหน่อย
ได้ครับได้ครับ
โอ เคขอบใจมากแล้วเดี๋ยวครูจะตามให้
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครูตามเรื่องให้
สุดท้ายความยุติธรรมที่ผมตั้งคำถาม มันก็มีคำตอบให้
อ้าวครูสวัสดีครับ เรียกผมมาวันนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ
เธอทำอะไรมา
อะอะไรครับครูผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เธอดู
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ว่าเธอไปทำอะไรมา ไปเรียกเพื่อนมาคุยกัน
เรามีข่าวดีจะบอก
และนักเรียนที่ได้รับรางวัลประพฤติดี ประจำปีการศึกษา 2567 นี้ ได้แก่นายณัฐกิจ หานเจริญชัยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
และขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ